สวัสดีครับ สำหรับสาย ดี ไอ วาย นะ สายงานกระเป๋าหรือสายเขาเรียกสายอะไรสายควีนเหรอนะครับ คนที่ชอบแบบ เย็บกระเป๋าเย็บของกระจุกกระจิกเย็บของชำร่วยเย็บของ อ่า สไตล์อย่างเงี้ยสไตล์มินิมอลของน่ารักน่ารักนะครับไว้สำหรับจำหน่ายหรือว่าไว้สำหรับใช้งานเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอตัวรุ่นใหม่เนี่ย ที่บอกว่าเป็นตัวจาก เอ ไอ ของตัว Jack เอ ห้า อี ขีด เอ นะครับตัวเนี้ยจะเย็บพวกงานพวกนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยเย็บพวกสายกระเป๋า เนี่ยสายเงี้ยหนาๆเงี้ยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับเพราะว่าสายงานประดิษฐ์ประดอยงาน ดี ไอ วาย ตรงนี้โอ้ มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่ที่สอบถามเข้ามาตัวนี้ก็ผมปรับที่ห่างไว้ที่ขนาดไซส์ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า ก็เดี๋ยวผมเย็บทับตัวนี้ไปเลยนะครับก็สาธิตโชว์ไปเลยว่าเฮ้ยเขาเย็บได้หรือเปล่านะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าให้จักตรงเนื้องานกับงานกระเป๋าเองจะเป็นจักอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่อันนี้เราจะให้ดูว่า บางทีเนี่ยเราต้องการที่จะซื้อจักรเนี่ยเพื่อไปเป็นจักรครอบจักรวาลนะครับ เย็บมันทุกอย่างนะครับไม่ต้องซื้อแยกประเภทเหมือนโรงงานนะให้ดูเลยครับ อันนี้จะมีตะเข็บเก่าอยู่แล้วตัวนี้เขาเย็บไว้ค่อนข้างห่างนะครับแล้วเราต้องการแบบไม่ไม่อยากเย็บห่างนะ อ่าโอเคนะครับนี่นะผมเย็บริมๆเลยนะครับ ใช้ตีนผีเป็นตัวกะเกณฑ์ นะครับ แล้ว ตัวจักรเนี่ยสามารถปรับสปีดช้าเร็วได้นะครับทำให้ เวลาเราจะตีโค้งนะครับเนี่ย
ลดความเร็ว
หลายๆท่านนะ เวลาตีโค้งมือใหม่นะครับอาจจะไม่ถนัดกับสปีดความเร็วของตัวจักร
เร่งความเร็ว
อ่า ก็เราก็ตั้งไว้ช้าๆก็ได้ครับเราจะได้ control ง่ายนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ไปเลยครับเนี่ย ผมเหยียบสุดแล้วนะครับ ขึ้นหนาขนาดนี้จักรยังไม่ออกอาการเลยเลยนะครับ ปกติถ้าไซส์หนามากๆจักรก็จะมีเสียงดัง นะครับ บางตัวเย็บได้แต่ก็จะมีเสียงดังผมก็ถึงจะเรียกว่าจักรออกอาการนะครับ แต่ตัวนี้ไปนิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวมีคลิป หน้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะสำหรับสายชอบรื้อชอบแกะชอบดูไส้ในนะครับเดี๋ยวผมจะแกะปลายให้ดูนะ นะครับ จะเข็บไหมครับ ริมนอกนะ นะครับ อ่ะเรามาเย็บสายกระเป๋ากันดูบ้างสินะครับสายกระเป๋าหนาๆแบบนี้เหมือนเดิม ดูซิว่า จักรจะไปรอดหรือไม่นะครับมูหรือจ่านะครับ แล้วถ้าเหลือประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเราเหยียบเรากลัวจะเลยนะเรากดปุ่มนี้ได้นะครับกดปุ่มตัวนี้นะ กดนะปักยกปักยกนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะหมุนได้เลย แล้ว ถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าเรากดส้นเท้าแล้ว นะครับตีนผีมันยกขึ้นได้ไม่สูงเราก็มาปรับตัวนี้เพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มความสูงของตีนผี
ปึ๊ บอ่า เห็นไหมครับปุ๊บนี่เห็นไหมสูงแล้วนะครับ ไปเราไปเรื่อยๆเลยครับ ชุบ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  เย็บกันให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ คือจักรมันไม่ตรงประเภทหรอกครับเพียงแต่ว่าเราจะทำให้ดูว่าเขาเย็บได้หรือเปล่า ก็อย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับสายไหนท่านใดนะครับที่อยากได้จักรดีๆสักตัวซื้อไปแล้วเย็บมันอออินวันทุกอย่างได้ไหม นะครับ ไม่ได้ซื้อไปแล้วจะเย็บแต่ผ้าบางอย่างเดียวนะครับ อยากเย็บงานหนาๆได้บ้างก็ตัวนี้เลยครับตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับ body สวยงานประกอบเนียบนะครับ จากเย็บบางเย็บหนาได้ดีนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ มีเสียงภาษาไทย อ่ะ เอาให้ดูนะครับเห็นไหม ไปได้สบายครับชิ้นหนาขนาดนี้เลยนะไซส์เด็ดดู ครับ ไปเลยลุยกันเลยครับ ตัวนี้ recommend แนะนำนะครับ